วิทยาศาสตร์และอวกาศยังมีหลายเรื่องราวรอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบและในวันนี้ช่อง World of Science ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่มีการยืนยันแล้วรวมไปถึงทฤษฎีความเป็นไปได้มาอัปเดตให้ฟังกันแต่ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยและในวันนี้เรื่องที่เรานำมาก็คือ การกำเนิดและการตายของดาวฤกษ์ เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนเราจะเห็นจุดแสงระยิบระยับนับไม่ถ้วน แสงเหล่านั้นคือดาวฤกษ์ที่เคยถือกำเนิดขึ้นจากผงฝุ่นและก๊าซในอวกาศ แต่ละดวงมีชีวิตมีการเติบโตและสุดท้ายก็มีจุดจบ ดาวฤกษ์ไม่ใช่เพียงวัตถุเรืองแสงแต่คือหัวใจของจักรวาล เรื่องราวของพวกมันคือเรื่องของการเกิดการเปลี่ยนแปลงและการดับสูญ ดาวฤกษ์เริ่มต้นจากเมฆก๊าซยักษ์ที่เรียกว่าเนบิวลา เมื่อแรงโน้มถ่วงเริ่มดึงก๊าซและฝุ่นเข้าหากันจะเกิดการรวมตัวเป็นมวลหนาแน่น ในใจกลางของมวลนั้นความร้อนและแรงดันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จุดเริ่มต้นของดาวฤกษ์จึงเริ่มต้นที่นี่ที่ซึ่งปฏิกิริยานิวเคลียร์เริ่มต้นขึ้น เมื่ออุณหภูมิสูงถึงหลายล้านองศาการหลอมรวมของไฮโดรเจนเริ่มต้น พลังงานจากปฏิกิริยาเหล่านี้ปล่อยแสงและความร้อน ดาวฤกษ์ที่แท้จริงได้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลานี้ แสงที่ส่องประกายออกมาคือเครื่องหมายของชีวิตใหม่ในจักรวาล ดาวฤกษ์จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยาวนานที่เรียกว่าช่วงชีวิตเสถียร ในช่วงนี้ปฏิกิริยาหลอมรวมในแกนกลางยังคงดำเนินต่อไปอย่างสมดุล แรงดันจากภายในและแรงโน้มถ่วงจากภายนอกรักษาความมั่นคงของดาว ดวงอาทิตย์ของเราก็อยู่ในช่วงนี้เช่นกัน เมื่อไฮโดรเจนในแกนกลางหมดลงดาวจะเริ่มเปลี่ยนแปลง มันจะขยายใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นดาวยักษ์แดง ในขั้นนี้แรงโน้มถ่วงเริ่มครอบงำทำให้เกิดการหดตัวภายใน ดาวฤกษ์กำลังเข้าสู่ช่วงบั้นปลายของชีวิต สำหรับดาวฤกษ์ขนาดเล็กถึงปานกลางจุดจบจะมาในรูปแบบของดาวเคราะห์ขาว มันจะค่อยๆสูญเสียชั้นนอกออกไปเหลือเพียงแกนกลางที่ร้อนจัด แสงสุดท้ายจะจางหายไปในที่สุดเหลือเพียงเศษซากของสิ่งเคยเปล่งประกาย แต่แม้จะสิ้นแสงมันก็ยังคงบอกเล่าถึงอดีตอันยิ่งใหญ่ สำหรับดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ชะตากรรมจะต่างออกไป มันจะเผาเชื้อเพลิงอย่างรวดเร็วและไม่มั่นคง ในช่วงสุดท้ายมันจะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาส่องแสงสว่างกว่าทั้งกาแล็กซี พลังงานที่ปลดปล่อยออกมานั้นมหาศาลจนน่าอัศจรรย์ ซูเปอร์โนวาคือปรากฏการณ์ที่ทั้งทำลายและสร้างสรรค์ มันปล่อยธาตุหนักออกสู่จักรวาลสร้างวัตถุดิบสำหรับดาวและดาวเคราะห์รุ่นต่อไป ทุกอะตอมของทองเงินและเหล็กในร่างกายของเรามาจากเหตุการณ์นี้ เราทุกคนคือเศษเสี้ยวของดาวฤกษ์ที่ตายไปแล้ว หลังการระเบิดดาวฤกษ์ขนาดใหญ่อาจกลายเป็นดาวนิวตรอน ดาวนิวตรอนมีความหนาแน่นมหาศาลแม้จะมีขนาดเพียงไม่กี่กิโลเมตร มันหมุนด้วยความเร็วสูงและมีสนามแม่เหล็กที่รุนแรง มันคือซากที่เหลืออยู่ของพลังอันเกินคาดคิด กระบวนการกำเนิดและตายของดาวฤกษ์เป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันจบ เมื่อหนึ่งดวงดับลงมันได้เตรียมพื้นที่ให้ดาวดวงใหม่ถือกำเนิด ฝุ่นและก๊าซที่เหลือจากดาวฤกษ์ที่ตายไปจะรวมตัวกันอีกครั้ง นี่คือความต่อเนื่องของจักรวาลที่ไม่หยุดนิ่ง ดวงอาทิตย์ของเราก็มีจุดจบเช่นเดียวกัน ในอีกประมาณ ห้าพัน ล้านปีมันจะขยายตัวเป็นดาวยักษ์แดง จากนั้นจะปลดเปลื้องชั้นนอกกลายเป็นเนบิวลาสวยงาม และในที่สุดจะสิ้นสุดลงในรูปแบบของดาวเคราะห์ขาว แม้ดวงอาทิตย์จะหายไปชีวิตก็ยังอาจดำรงอยู่ที่อื่น ดาวฤกษ์ดวงใหม่ดาวเคราะห์ใหม่และความเป็นไปได้ใหม่ๆจะถือกำเนิด การสิ้นสุดของหนึ่งคือจุดเริ่มต้นของอีกหนึ่งเสมอ นี่คือธรรมชาติของจักรวาลที่สืบสานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นักดาราศาสตร์ใช้กล้องโทรทัศน์ที่ทรงพลังเพื่อสังเกตปรากฏการณ์เหล่านี้ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เราได้เห็นการกำเนิดของดาวฤกษ์ในเนบิวลาไกลโพ้น เราได้ศึกษาซากซูเปอร์โนวาและหลุมดำที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ทุกภาพที่เห็นคือเบาะแสของประวัติศาสตร์แห่งจักรวาล การศึกษาเกี่ยวกับดาวฤกษ์ไม่เพียงเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ มันคือการสำรวจรากเหง้าของตัวเราเอง ทุกองค์ประกอบในร่างกายเราเคยเป็นส่วนหนึ่งของดวงดาว เราคือฝุ่นดาวที่เคยลุกไหม้บนฟากฟ้า จักรวาลยังเต็มไปด้วยดาวฤกษ์ที่ยังไม่ถูกค้นพบ แต่ละดวงมีเรื่องราวของตัวเองมีจุดเริ่มต้นและจุดจบที่ต่างกัน การเรียนรู้เกี่ยวกับพวกมันคือการเข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่ง และเตือนใจเราว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเสมอ ดาวฤกษ์ไม่ได้เป็นเพียงจุดแสงในความมืด แต่คือพยานของเวลาคือผู้บอกเล่าเรื่องราวของจักรวาล การเกิดและตายของพวกมันสะท้อนถึงวัฏจักรของชีวิต จากเถ้าถ่านของดวงหนึ่งสู่แสงสว่างของอีกดวงหนึ่ง และในทุกช่วงเวลาเราคือผู้เฝ้ามองที่ได้เรียนรู้จากดวงดาว